รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย บริษัท ที พี ไอ โพลีนจำกัดมหาชน สถานีบริการน้ำมันปตท กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทย หนังสือพิมพ์บางกอกทูเดย์ บริษัทเจริญเดคอร์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด บริษัทฟาติมาบรอดคาสติ้งอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด
ผมอะ ผมฟังที่ ท่านศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์สวัสดิ์ หิตานันท์ กล่าวมาถึงว่าสิ่งที่ท่านต้องการทำอะไรต่อไปในอนาคตเนี่ยนะฮะ ผมบอกตรงนะฮะ ฟังจบเนี่ยผมรู้เลยว่าชีวิตของท่านนั้นเนี่ย เปี่ยมด้วยความสุข นะฮะแล้วก็การที่เราเปี่ยมด้วยความสุขอันนี้แหละที่ทำให้อายุของท่านเนี่ยยืนยาวได้พร้อมทั้งสุขภาพก็ดีด้วยอันนี้สำคัญที่สุดเลยนะฮะสุดยอดของชีวิตของของคนเรานั้นเนี่ยเมื่ออายุมากแล้วเนี่ยสุขภาพต้องดีนะฮะความจำยังดีอยู่นี่โอ้โหถือว่า เป็นบุญอย่างมหาศาลเลยนะครับนะฮะที่สำคัญที่สุดสังคมได้ประเทศชาติได้ก่อนจะไปถึงสังคม ครอบครัวเราได้ก่อนแล้วล่ะนะฮะ ท่านอาจารย์จากตรงนี้นะอาจารย์นะ อาจารย์ก้าวมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย เอ่อเอ่ออาจารย์คิดถึงอะไร อนาคต
สิ่งทั้งหลายที่เกิดขึ้นในตัวเรานั้น
ฮะ
ก็เราเกษียณอายุแล้ว
ครับ
เราก็ทำงานไปอันที่หนึ่ง
ฮะ
เราสามารถจะทำอะไรได้ ในการตรวจคนไข้หรือการให้การรักษาได้
ครับ ฮะ
ก็ผมก็คิดว่าจะทำต่อไป
ครับ
ซึ่งผมเองก็ไม่นึกไม่ถึงว่าตอนนี้ผมอายุ แปดสิบ
<laughs> ผมอุตส่าห์พยายามไม่ถามนะเนี่ย <laughs> ฮะ
ไม่ถาม แปดสิบ ก็ยังทำต่อไปคือตรวจทั้งคลินิกพิเศษนะของโรงพยาบาลศิริราชและก็ทั้งปิยะการุณ
อ๋อ ครับ อ๋อ
มหาราชการุณก็ทั้งสองแห่ง
ฮะ ครับ
อันที่สองเราต้องนึกเสมอว่า เราจะมีชีวิตอยู่ได้นั้นต้องมีร่างกาย
ใช่
ที่แข็งแรง
ใช
และต้องมีจิต
่
ที่ดี
อืม
คือในที่ดีนี่หมายความว่าเราอยู่ในภาวะที่สงบได้
ใช่ ฮะฮะ
แล้วก็ไอ้ความโลภความอะไรต่างๆทุกคนก็มีได้
ใช
แต่ให้น้อยลง
่ อืม
และก็
ต้อง
มีสติตลอดเวลา
ฮะ
แม้แต่เราขับรถก็ต้องมีสติ
ฮะฮะถูกต้อง
เมื่อเรามีสติแล้วไอ้สิ่งต่างๆแล้วปัญญามันจะเกิดขึ้น
อ๋อใช่ใช่ใช่
อันนี้เองที่ทำให้ผมได้มีโอกาสตีกอล์ฟอาทิตย์ละสองหน
ฮะ โอ้เยี่ยมเลยอาจารย์
และว่ายน้ำอาทิตย์ละสองครั้ง
อืม อืม
อันนี้เป็นเองทำให้สุขภาพเลยสามผมยังมีโอกาสที่จะไปใส่บาตรที่วัดบวร
อา อืม
แล้วก็ ไปทำบุญบ้างบางครั้งบางคราวเช่นไปทอดกฐินอะไรเงี้ย
อา ฮะฮะ
ไอ้อย่างหนึ่งก็คือเรามีโอกาสทางด้านที่สามารถจะปฏิบัติได้เพราะว่าผมบวชที่วัดบวร
อาฮะฮะฮะ
เมื่อปีสี่ห้า
อืม
หรือประมาณสิบสาม สิบสี่ปีมาแล้ว
ครับ
ก็ยังเป็น ปฏิบัติอยู่คือมีโอกาสก็ไปใส่บาตรมีโอกาสก็ทำวัดเช้า
อ้อ
ทำวัดเย็น
อืม
ใหม่ๆก็เราก็นั่งแต่ตอนหลังๆเราก็ใช้วิธีว่าเดินไป แล้วก็ทำวัดไปในตัวเสร็จ
โอ้เยี่ยมเลย
และเวลาขับรถเราก็ถ้าเผื่อมีสติ
ฮะ
เราก็ทำวัดเย็น
อ๋อ
ให้มันจบไปวัน
ฮะๆๆ
มันก็ทำให้เรามีจิตใจสบาย
ๆอ๋อ
ข้อที่สามเพื่อนฝูงพี่น้อง
ครับ
เราก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยทำบรรเทาทุกข์เขาได้
อ๋อ
เราก็สามารถทำได้เช่นเพื่อนจะต้องการตรวจดูลำไส้
ฮะ ฮะ
เราก็ตรวจให้เพื่อนเจ็บป่วยที่เราสามารถจะช่วยให้เพื่อนมาช่วยดูแลหรือเราดูแลเองได้
อืม อืม ฮะ
เราก็สามารถที่จะช่วยเขาได้
ๆครับ
อันนี้เองที่มีอยู่ในจิตใจผมแล้วก็อันที่เรานึกอยู่เสมอว่า
อืม
อะไรที่เรารับมอบหมายมา
ครับ
ต้องทำให้ดีที่สุด
อ้อใช่ใช่
สุดความสามารถของเรา
ใช่ใช่แล้วใช่แล้ว
อันนี้สำคัญ
ใช่แล้ว คุณผู้ชมครับ ผมฟังที่เอ่อท่านศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์สวัสดิ์ หิตานันท์ กล่าวมาถึงว่าสิ่งที่ท่านต้องการทำอะไรต่อไปในอนาคตเนี่ยนะฮะ ผมบอกตรงนะฮะ ฟังจบเนี่ยผมรู้เลยว่าชีวิตของท่านนั้นเนี่ย เปี่ยมด้วยความสุข นะฮะแล้วก็การที่เราเปี่ยมด้วยความสุขอันนี้แหละที่ทำให้อายุของท่านเนี่ยยืนยาวได้พร้อมทั้งสุขภาพก็ดีด้วยอันนี้สำคัญที่สุดเลยนะฮะสุดยอดของชีวิตของของคนเรานั้นเนี่ยเมื่ออายุมากแล้วเนี่ยสุขภาพต้องดีนะฮะความจำยังดีอยู่นี่โอ้โหถือว่า เป็นบุญอย่างมหาศาลเลยนะครับนะ
ซื้อปุ๋ยอินทรีย์ ที พี ไอ วันนี้รับของสมนาคุณพิเศษ สอง ต่อ ต่อที่ หนึ่ง เมื่อซื้อปุ๋ยอินทรีย์ ที พี ไอ ชนิดใดก็ได้ หรือน้ำส้มควันไม้ขนาด หนึ่ง ลิตร ครบ สอง ถุงรับฟรี น้ำแร่ ที พี ไอ หกร้อย มิลลิลิตร หนึ่ง ขวด หรือซื้อปุ๋ย ที พี ไอ ขนาด ห้า ลิตร หนึ่ง ถุง รับฟรีน้ำแร่ ที พี ไอ หนึ่งจุดห้า ลิตร สอง ขวด หรือซื้อปุ๋ย ที พี ไอ ขนาด ยี่สิบ ลิตร หนึ่ง ถัง รับฟรีน้ำแร่ ที พี ไอ หนึ่งจุดห้า ลิตร แปด ขวด ต่อที่ สอง สะสมยอดซื้อครบ หนึ่งร้อย ลิตร แลกรับฟรีชุดถังพ่นปุ๋ย หนึ่ง ชุด ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป เฉพาะร้านค้าที่ร่วมรายการเท่านั้น สอบถามรายละเอียด โทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก เจ็ด แปด หก แปด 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 ด่วนของมีจำนวนจำกัด
พบกับโฉมใหม่ของเจริญเดคคอร์อินเตอร์เนชั่นแนล บริษัทนำเข้าวัสดุตกแต่งภายในคุณภาพดีที่เอกมัยซอย สิบหก สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง สาม แปด หนึ่ง แปด สาม แปด แปด
เวลาฟังข่าวสารอะไรมาแล้วเชื่อเลยเนี่ย เขาเรียกว่าหูเบา หูเบา อยู่คู่สังคมไทยมาอย่างช้านาน จากการเชื่อแค่ลมปาก โดยไม่คิดถึงหลักเหตุผล ต้องใช้สติ อย่าให้ใครว่าไทยหูเบา
เราจะลอยไปถึงไหนกันเนี่ย
อาจารย์ยังมีอะไรที่อาจารย์จะเพิ่มเติมอะไรไหมฮะ
ถ้าเผื่อคนไข้ที่มาหาผม
ครับ
ผมมีโอกาส ผมก็จะอธิบาย
ฮะ
ไอ้สิ่งต่างๆที่เขาเกิดขึ้นกับเขา
ครับ
ที่ผมสามารถทำได้
ฮะ
มีภาวะหลายๆอย่างที่ ผู้ป่วยมา
ครับ
อันที่หนึ่งก็คือเรื่องท้องอืดท้องเฟ้อ
ฮะ ครับ
สองขับถ่ายไม่ดีนะ
อืม
สามมีกรดไหลย้อน ที่สี่ปวดท้องมีแสบท้อง
ฮะ
ซึ่งขบวนการต่างๆเหล่านี้ถ้าเราได้อธิบายคนไข้ให้เข้าใจให้รู้ว่าในระบบทางเดินอาหารนั้น
ครับ
ทุกคนคนไข้ใหม่มาผมสามารถจะอธิบายได้ก็จะเรียกญาติมาอธิบายอธิบายทีเดียวพร้อมกัน
อืม อ๋อ
ให้รู้ว่าเราทานอาหารเข้าไป
ฮะ
หลอดอาหารห้าสิบเซน
ครับ
แล้วก็มีกระเพาะ จากกระเพาะลงมาที่ลำไส้เล็กลำไส้เล็กนี้อยู่รอบๆสะดือบีบตัวมากบีบตัวน้อยแล้วแต่แต่ละคน
อืม ครับ ฮะ ครับ
เมื่อมันย่อยหมดเรียบร้อยแล้วกลายเป็นอุจจาระออกมาทางลำไส้ใหญ่เคลื่อนมาทางนี้แล้วก็ออกมาทางปากทวาร
ครับ อ๋อ อ๋อ
เมื่อเรามองภาพอย่างนี้ออกให้คนไข้เข้าใจ
ครับ
คนไข้จะได้รู้ว่าอ๋อส่วนไหนส่วนไหนที่เขามีปัญหา
อาใช่ๆ
เช่นเขาบอกเขาเสียดท้องข้างซ้ายข้างขวา
อืมครับ
เราก็อธิบายว่าในการที่จะมีอุจจาระมาถึงตรงนี้
ครับ
อุจจาระเมื่อติดอยู่ตรงนี้ก็ทำให้อุจจาระ
ครับ
แน่นอยู่ตรงนี้
ครับ
<coughs> ลมอยู่ตรงนี้ทำให้เสียดท้องได้
อ๋อ
เช่นเดียวกันทางด้านนี้เสียดท้องข้างนี้ได้
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นผมอธิบายคนไข้ว่า เสียดท้องที่คุณเป็นนั้น
ครับ
ก็อยู่ในภาวะที่เราคิดว่าไม่น่าจะมีอะไรร้ายแรง
อืม
นะฮะเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นคนไข้จะได้นึกออกว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้เองวันนี้หายพรุ่งนี้เป็นเพราะถ้าเกิดมันเป็นจริงๆมันก็ต้องเป็นทุกวัน
อือๆ ครับ อ๋อ อะฮะ ใช
แต่นี่เป็นเห็น่เป็นบางครั้งบางคราวก็คืออุจจาระเมื่อมันผ่านไป
อืม ครับ
มันก็หาย
อ๋อ
อันนี้เองที่จะต้องอธิบายคนไข้ให้เข้าใจเมื่อเข้าใจได้รู้ว่าในลำไส้ใหญ่เนี่ย
อืม
มีอุจจาระเต็มหมดแล้วยังมีเชื้อแบคทีเรียอยู่ในเป็นจำนวนล้านล้านตัว
โอ้
เราถ่ายครั้งหนึ่งอย่างมาก ยี่สิบถึงสามสิบ เซน
อ๋อ
เพราะฉะนั้นยังเหลือขยายตั้งเจ็ดสิบเซน
อ๋อ
เพราะฉะนั้นอย่าไปเสียดายมัน
ครับๆอ๋อ
ให้มันถ่ายมากกว่าหนึ่งครั้ง นะแล้วก็มีวิธีที่จะบอกอธิบายว่าทำอย่างไรที่จะให้ถ่ายมากกว่าหนึ่งครั้ง
อาๆอ้อ
ซึ่งเป็นรายละเอียดที่จะต้องมาพบกันแต่ละคน
ใช่ ใช่ ใช่ๆๆ
อันนี้เองที่ทำให้เราเข้าใจและอีกอย่างหนึ่งที่ที่เราควรจะรู้คือว่าเวลาเราทานอาหารกลางวันลงไป
อ๋อ
ในกระเพาะจะมีลมมีเมือกเมือกมีกรด
ครับ ครับ
ทำให้แสบท้องมีอาหารที่ค้างอยู่
อืม อือฮึ
ทำให้เราแน่นท้อง
ครับ
คล้ายอาหารไม่ย่อย
ครับ
สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนั้นกระเพาะปกติมันจะบีบตัวเพื่อไล่อาหารลงไป
ครับ
หนึ่งชั่วโมงผ่านไปคือทานข้าวเที่ยงแล้วบ่ายโมงของมันยังอยู่ในกระเพาะ
อ้อ
เพราะฉะนั้นวิธีทำก็คือมันก็ทำให้เราแน่นท้อง
ครับ
เราก็ต้องดื่มน้ำแก้วหนึ่ง
อ๋อ
เมื่อดื่มน้ำแก้วมันก็จะไล่ออกไปบอกว่าลมออกไปเมือกออกไปกรดออกไป อาหารที่ไม่ย่อยออกไปมันก็จะเหลือครึ่งหนึ่ง
ครับ อ๋อ
เพราะฉะนั้นบ่ายสองโมงเราดื่มอีกแก้วหนึ่งเมื่อดื่มอีกแก้วของทั้งหมดออกไปเลยมันก็หายแล้วไม่ต้องกินยาเลยเพราะฉะนั้นแน่นท้องเสียดท้องหาย
อืม อ๋อ อ๋อ
เพราะฉะนั้นเรื่องของการดื่มน้ำสำคัญ
ครับ
คนไข้ส่วนใหญ่จะบอกว่าเออฉันไม่ค่อยได้ดื่มน้ำนะฮะอันนี้อันหนึ่งเพราะฉะนั้นอีกอันที่เกิดเรื่องคือมื้อเย็นก็เหมือนกันต้องทานแบบนี้
อืมครับๆๆ ครับ
ทานข้าวทุ่มหนึ่งสองทุ่ม สามทุ่มหนึ่งครับ
อ๋อ
แต่ที่มื้อเย็นที่เกิดเรื่องเพราะว่าเราไปทานอาหารหนักเช่นข้าวเหนียวส้มตำไก่ย่าง
อ้อ อา <chuckles>
ซึ่งอาหารพวกนี้หนึ่งมันมีเนื้อสัตว์
อา
ย่อยยาก
ใช่ๆๆ
เวลาเรากลับไปตอนเย็นทานข้าวเสร็จอ้าวดูทีวีดูทีวีเสร็จอ้าวง่วงนอนก็นอน
ครับๆครับ
เมื่อนอนแล้วไอ้ของที่เรารับประทานเข้าไป
ครับ
มันย่อยไม่หมดเพราะฉะนั้นมันก็ค้างอยู่ในกระเพาะก็ทำให้แน่นท้อง
อ้อ อือฮึ อะฮะ
ที่ร้ายยิ่งกว่านั้นก็คือเนื้อสัตว์กระตุ้นทำให้น้ำกรดน้ำย่อยเพิ่มขึ้น
โอ
เพราะฉะนั้นเว้ลานอนมันก็ล้นออกมากลายเป็นกรดไหลย้อน
ใช่ๆๆอา อะฮะ <chuckles>
ฮะ เมื่อทุกคนเข้าใจอย่างนี้ก็เลยรู้ว่ามื้อเย็นหมอแนะนำว่าไม่ควรทานเนื้อสัตว์
อืม อ๋อ
ให้ทานอะไรที่ย่อยง่ายๆเช่นซุปผักซุปเผ็ด
อาอะฮะ อืม
หรือเป็นโจ๊กปลาข้าวต้มปลา
อะฮะ
เพราะปลาหนึ่งมันย่อยง่าย
ครับ
สองปลาไม่ทำให้เกิดไขมันสูงไม่เป็นโรคหัวใจ
อืมใช่
สามปลาไม่ทำให้ไขมันสูง
อะฮะ
สี่ปลามันทำให้เราท้องสบาย
อ้อใช่ๆๆอืม
นี่แหละคือสิ่งที่เราควรจะปฏิบัติเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อมีโอกาสคนไข้มาหาผม
ครับ
ผมจะอธิบายทั้งญาติทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นบางทีผมจะบอกคนไข้ว่าผมตรวจคนหนึ่งแถมอีกสามคน
อืม อา
เพราะญาติมาสามคนสามคนนั้นจะได้ความรู้ไปด้วย
<chuckles> ใช่ ได้ความรู้ไปด้วยใช่
และยังไม่พอผมยังมีวิธีการออกกำลังกายให้เขาดูด้วย
ครับ
ซึ่งเราอาจจะมีเวลาน้อยถ้ามีเวลามากกว่านั้นก็ว่ากัน
ครับ ครับครับครับๆคุณผู้ชมครับผมต้องเรียนให้คุณผู้ชมทราบนิดหนึ่งว่า เอ่อสิ่งที่ท่านเอ่อศาสตราจารย์กิตติคุณนายแพทย์สวัสดิ์ หิตานันท์นั้นเนี่ยด้วยความ สนิทสนมกับผมมาตั้งนานแล้วเนี่ยนะฮะ ท่านจึงแนะนำผมเป็นการส่วนตัวบอกว่า วันหนึ่งดื่มน้ำมากๆนะ นะฮะผมก็ปฏิบัติตาม แล้วคุณผู้ชมทราบไหมฮะ ผมดื่มน้ำเนี่ยผมค่อนข้างจะดื่มเยอะมากดื่มครั้งไรผมนึกถึงท่านอาจารย์สวัสดิ์ตลอดเวลาเลย <laughs> ว่าเป็นผู้แนะนำผมนะฮะแล้ว มันเหมือนกับไม่มีอะไรตกค้างแล้วผมก็ทานอาหารอย่างที่ท่านอาจารย์แนะนำนะฮะว่าพยายามไม่ทานพวกเนื้อสัตว์ ปลาผักผลไม้เนี่ยเป็นตัวดีมากเลยแล้ววันหนึ่งเนี่ยถ่ายหลายครั้งมากครับผมเรียนให้ทราบเลยปกติมันจะถ่ายครั้งเดียวใช่ไหมแต่อันเนี้ยน้ำเนี่ยกับการทานที่เราเปลี่ยน พฤติกรรมของเราช่วยให้ร่างกายเรามีการขับถ่ายที่ดีมากเลยนี่คือสิ่งที่ผมได้จริงๆจากท่านอาจารย์สวัสดิ์นะฮะ
กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทยได้ดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาลโดยจัดสรรงบประมาณให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนอย่างรวดเร็วและตรงต่อความต้องการในการดำเนินการ ห้า ด้านได้แก่ด้านโครงสร้างพื้นฐานด้านการพัฒนาแหล่งน้ำด้านการพัฒนาสังคมด้านการสาธารณสุขและด้านการพัฒนาการศึกษาเพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางสังคมและประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นท้องถิ่นก้าวไกลชาวไทยมีสุข พบกับโฉมใหม่ของเจริญเดคคอร์อินเตอร์เนชั่นแนลบริษัทนำเข้าวัสดุตกแต่งภายในคุณภาพดีที่เอกมัยซอย สิบหก สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง สาม แปด หนึ่ง แปด สาม แปด แปด
เวลาฟังข่าวสารอะไรมาแล้วเชื่อเลยเนี่ย เขาเรียกว่าหูเบา หูเบา อยู่คู่สังคมไทยมาอย่างช้านาน จากการเชื่อแค่ลมปาก โดยไม่คิดถึงหลักเหตุผล ต้องใช้สติ อย่าให้ใครว่าไทยหูเบา
แล้วจะลอยไปถึงไหนกันเนี่ย
ครับคุณผู้ชมฮะ ก็ถึงตอนนี้แล้วเนี่ยผมก็ไม่มีอะไรมากเพราะว่าสิ่งหนึ่งที่ผมประทับใจท่านอาจารย์จากการที่รู้จักกันมาตั้งนานแล้วเนี่ยนะฮะแล้วผมเชิญ มาเข้าในรายการ Good Life ของผมเนี่ย อย่างน้อยเนี่ยผมบอกตรงว่าผมดีใจที่ท่านอาจารย์ไม่รังเกียจรายการผมแล้วก็มาแล้วคุยสนุกด้วยนะฮะแล้วก็ประสบการณ์ของท่านอาจารย์นั้นเนี่ยละเอียดอ่อนมากเลยนะฮะแล้วทำให้รู้ว่าชีวิตของท่านนั้นเนี่ยอุตสาหะและบากบั่นแล้วเป็นผู้ให้จริงๆนะฮะอย่างน้อยคุณผู้ชมก็นำไปเอ่อ บอกเล่าสอนลูกหลานได้นะครับเพื่อ ครอบครัวที่มีความสุขสังคมที่ได้ความสุขไปด้วยแล้วที่สุดยอดจริงๆ ประเทศชาตินะครับวันนี้ท่านอาจารย์ฮะก่อนที่จะ จบรายการเนี่ย ท่านอาจารย์มีอะไรจะเพิ่มเติมสักนิดนึงมีไหมฮะ
อืม
ชีวิตของท่านอาจารย์ จากนี้ไปเนี่ยอนาคตที่ท่านอาจารย์อยากอยากมีกิมมิคอะไรอยากจะบอกกับคุณผู้ชมมีไหม
ส่วนใหญ่แล้วก็ผม อยากจะบอกว่า
ครับ
การจะมีอายุยืน
ครับ
ต้องมีรู้จักการให้
อ๋อ
ให้
ใช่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 
ให้ ที่ผมทำอยู่ก็คือ ท่านอาจารย์ประดิษฐ์เจริญไทยทวี
ฮะ
ดมยาให้ผมตอนผมผ่าตัด
อ่า อ๋อ
ท่านก็ซื้อโจ๊กหิ้วมาเยี่ยมผม
โอ
ทั้งทั้ง้ที่ท่านอาจารย์อาจารย์เราก็ควรจะให้อาจารย์แต่อาจารย์มาให้เรา
ใช่ อ๋อเออเออเออ
ผมก็จำใส่ใจว่าเอออย่างนี้ดีนะ
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นผมเลยปฏิบัติว่าคนไข้ที่เรารู้จัก
ครับ
หรือมาป่วยโรงพยาบาล
อืม
ผมจะหิ้วโจ๊กไป โจ๊กที่ผมซื้อเสมอคือโจ๊กที่ผมมาวัดบวร
อ๋อ อ๋อ
อยู่ข้างๆวัดบวร
ฮะ
และโจ๊กร้านนี้แปลกอร่อยมาก
ฮะ
เพราะเขาไม่ได้ทำเป็นหม้อใหญ่ๆเขาทำทีละชามทีละชามทีละชาม
ฮะ อ๋อ
และผมก็บอกเขาว่าขอซุปเยอะๆคือไม่ใช่โจ๊กข้นๆข้นๆไม่อร่อย
ฮะ อ๋อฮะ
เราเอาน้ำซุปเยอะๆและโจ๊กร้านนี้อร่อยผมก็เยี่ยมนะ
อืม ฮะ
สอง สิ่งที่เราอยากจะรู้ต่อไปก็คือว่าเมื่อเราให้แล้วมันมีความสุขไหมเออมีความสุข
อ๋อใช่ใช่
เพราะฉะนั้นบางครั้งบางคราวผมตรวจคนไข้สองกล้องเสร็จเป็นคนไข้ส่วนตัว
อืม ฮะ
พอเราตรวจเสร็จผมก็หิ้วโจ๊กไป
ฮะ
ซึ่งซื้อไว้เรียบร้อยแล้ว
ฮะ
บอกส่องเสร็จแล้วบอกนี่นะผมเอาโจ๊กมาฝาก
อ่าฮะ
คนไข้อยู่ในห้องก็ดีใจเออได้กินโจ๊ก
อ่า
แล้วก็มาถึงบอกว่าหมอโจ๊กอร่อยมากเลยนะเนี่ยก็ทำให้เรามีความสุขเพราะฉะนั้นอายุเราก็จะยืนผมก็คิดว่าอย่างนั้นนะ
เออฮะ ใช่ อ๋อ ใช่ใช่ใช่
อันนี้ สองแม้แต่คนงานที่เราสัมผัส
ครับ
เช่นยามที่คอยปัดคอยดูแลรถบอกให้เข้าตรงนี้จอดตรงนี้
อ่าฮะ
เราก็ซื้ออ้าวขนมครกไปฝากอ่าซื้อ
อ่าฮะ
โรตีใส่ไข่ไปฝากอะไรเงี้ย
ฮะฮะฮะ
หรือว่าปาท่องโก๋ไปฝาก น้ำเต้าหู้
อ๋อ ฮะฮะ
สิ่งเหล่านี้คนที่สัมผัสกับเราแม้แต่พยาบาลที่ช่วยเราส่องกล้อง
อืม ฮะฮะ
เราก็สามารถที่จะให้เขามีความสุขและเรามีความสุขได้
อ๋อใช่
ก็คือเอาข้าวเหนียวนะไก่ทอดไปฝากอ่าอย่างเงี้ย
อืมฮะฮะ
ก็ทำให้เขาได้อาหารแล้วก็ทำมีความสุขแล้วเขาก็ happy
ใช่ อืม ฮะ
อันนี้เองที่ผมคิดว่าถ้าเรารู้จักการให้
อืม
และให้อย่างทำให้เราไม่เสียเสียดายเลย
ฮะ
เป็นสิ่งที่จะทำให้เรามีชีวิตยืนยาว
ใช่ใช่ใช่ สุขใจเนี่ยสำคัญที่สุดนะฮะอาจารย์ก็วันนี้รายการ
สุขใจมาก
Good Life ของเราก็ถือว่า เออผมถือว่าเป็น เป็นเกียรติอย่างสูงทีเดียวที่เอ่อท่านศาสตราจารย์กิตติคุณนายแพทย์สวัสดิ์ หิตานันท์นั้นเนี่ย มาเอ่อ สนทนากับผมในรายการนะฮะก็อย่างไรก็ตามรายการ Good Life ของเราก็คงต้องขอบพระคุณท่านเอ่อศาสตราจารย์กิตติคุณนายแพทย์สวัสดิ์ หิตานันท์ไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับท่านอาจารย์ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย บริษัท ที พี ไอ โพลีนจำกัดมหาชน สถานีบริการน้ำมันปตท กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทย หนังสือพิมพ์บางกอกทูเดย์ บริษัทเจริญเดคอร์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด บริษัทฟาติมาบรอดคาสติ้งอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด
สิ่งทั้งหลายที่เกิดขึ้นในตัวเรานั้น
ฮะ
ก็เราเกษียณอายุแล้ว
ครับ
เราก็ทำงานไปอันที่หนึ่ง
ฮะ
เราสามารถจะทำอะไรได้ ในการตรวจคนไข้หรือการให้การรักษาได้
ครับ ฮะ
ก็ผมก็คิดว่าจะทำต่อไป
ครับ
ซึ่งผมเองก็ไม่นึกไม่ถึงว่าตอนนี้ผมอายุ แปดสิบ
<laughs> ฮะ
ก็ยังทำต่อไปคือตรวจทั้งคลินิกพิเศษนะของโรงพยาบาลศิริราชและก็ทั้งปิยะการุณ
อ๋อ ครับ อ๋อ
มหาราชการุณก็ทั้งสองแห่ง
ฮะ